ก็ในช่วงพักเซตนี่ก็จะมี โฆษกสนามนะครับ ก็อาจจะชวนบรรดาแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับรวมทั้ง นักกีฬานะครับสตาฟโค้ชครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องนี่มาเล่นเกมกันนะครับเพื่อที่จะ ชิงรางวัลนะครับอาจจะเป็นเสื้อกีฬานะครับของทีม สมุทรปราการหรือว่าก็อาจจะเป็น ของทีมนครนนทบุรีนะครับ วันนี้เป็น แมตช์สุดท้ายนะครับของทั้งสองทีมนะครับ คือหลังจากนี้ไปก็จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีการแข่งขันรายการใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเป็นวอลเลย์บอลอาชีพในแข่งขันกันต่อนะครับคือคือการแข่งขันวอลเลย์บอลซุปเปอร์ลีกนะครับ จะเอาสี่ทีมครับทั้งทีมชายทีมหญิงนะครับ มาแข่งขันกันเพื่อที่จะชิงเงินรางวัลนะครับ ก็ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ้าว ตำแหน่งผิดครับแม่เสียคะแนนฟรีเลยครับคุณธเนศพลสุขสด <laughs> ผู้ตัดสินที่สองชี้เลยครับบอกตำแหน่งผิด ครับเสิร์ฟต่อครับ กระเซ็งซิมขึ้นมาตีลูกนี้บอลโค้งมาครับยังรับไว้ได้ แพ้ไม่ได้ครับ ถ้าแพ้ก็แพ้เลยครับนั้นใน แมตช์นี้นะครับสำหรับสมุทรปราการ สามศูนย์ แล้วครับคะแนน กระพัดเสิร์ฟต่อนะครับเสิร์ฟคนเดียวสามคะแนนครับแต่คราวนี้ ไม่ไหวครับ เสิร์ฟแรงไปหน่อยบอลออกหลัง หนึ่งสาม เซตที่สามนะครับท่านผู้ชมชมอยู่เนี่ย <laughs> สองเซตแรกนี่เป็นนครนนทบุรีนะครับชนะไปแล้วนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบนะครับแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด
นี่เป็นการ ลุ้นเฮือกสุดท้ายแล้วนะครับสมุทรปราการก็เลยต้องใส่เต็มที่ครับไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เซตขึ้นมานะครับให้คาริน่าเคาเซอร์นะครับ ไหลหลังมานะครับ
คือถ้าแพ้เซตนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นเซตสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะ
ครับ กับ สามทีมนะครับที่อยู่ล่างสุดของตารางอันดับเนี่ย จะลงไปเล่นใน วอลเลย์บอลโปรเชลเลนส์ครับ แน่นอนครับในหนึ่งในนั้นก็มีสมุทรปราการมี ทางสโมสรวอลเลย์บอลสวนสุนันทานะครับ และอีกทีมหนึ่งก็คงจะ เป็นสุพรีมนครศรีนะครับ สุพรีมนครศรีเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนั้นทำผลงานได้ดีนะครับ
ครับ ที่ศรีสะเกษ วี ซี ขอชนะอีกนัดเดียวครับก็จะการันตี การอยู่รอดครับ
ครับ ศรีสะเกษเนี่ยขึ้นมาจากโปรเชลเลนนะครับฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ปีนี้เนี่ยมาเหมือนกับมาเคลียร์ให้ทางสุพรีมนครศรีเนี่ยตกไปเลย
ครับ
ปีนี้ก็มีหลายทีมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีมีหลายทีมที่มาทำผลงานได้ดีกระทู้ภูเก็ตนะครับ ตัดสินใจขอถอนทีมไปนะครับในเพศทีมหญิง ก็เลยมีช่องว่างครับให้หลายทีมนั้นโผล่ขึ้นมานะครับ เซตขึ้นมาขึ้นมายอแต่ว่าอ้าวมาไม่เต็มนะครับ
อ้าว
เป็นณดาวันโพจันทร์นะครับที่พยายามจะขึ้นไปนะครับไปทิปข้ามแต่ว่าไม่ข้าม
วันที่นนทบุรีเจอไอเดียขอนแก่นนี่ก็วันนั้นสู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เต็มที่ได้แค่ยี่สิบคะแนนต่อเซต
ครับ ปีหน้านี่จะทำไงดีครับจะหาทีมที่ขึ้นมาสู้กับไอเดียขอนแก่นยังไง
ครับ ทั้งๆที่นี่คือทีมระดับที่สองของลีกแล้ว
ครับ คือแชมป์เก่านะครับอย่างนนทบุรีเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็ครบเครื่องนะครับ ก็ปีหน้าดูนะครับจับตาดูให้ดีครับอยุธยา เอ ที ซี ซี ก็น่ากลัวนะครับ แล้วก็ยังมี เชื่อว่านครนนทบุรีเนี่ยจะได้สปอนเซอร์ใหม่เข้ามานะครับ
ครับ
น่าจะทำให้ ทีมนั้นแข็งแกร่งเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีนครราชสีมาอีกทีมหนึ่งนะครับที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
สปอนเซอร์เก่าเครื่องปรับอากาศนี่ก็ถอนออกไประหว่างการแข่งขันนี่แหละครับ
ครับ แต่ว่าทาง ผู้บริหารนะครับของ เทศบาลนครนนทบุรีก็ยืนยันนะครับบอกว่า ในตอนนี้มีสปอนเซอร์รายใหม่นะครับ สองสาม รายที่เสนอตัวเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับ ทาง สโมสรวอลเลย์บอลนครนนทบุรี กนกพรพันธ์ไทยสงฆ์นะครับจะเสิร์ฟ เสิร์ฟมาตรงนี้ แต่ขึ้นมาตีเอาทัสครับตรงนี้ยังติด อ่าครับ จากหลังเลยครับตรงนี้แม่ ทีนี้นาโพเจริญครับแต่ติดบล็อกสวนมาอีกครั้งหนึ่ง ยังรับเอาไว้ได้ครับตรงนี้ ตีบอลโค้งครับระดาวันโพจันทร์เลย โดนสวนโอ้โหเต็มเต็มเลยครับอ่ากนกพรยังรับเอาไว้ได้แต่ว่าแม่ดูนี้ตายน้ำตื้นครับ
อ้าว ตีง่ายๆไม่ข้ามเน็ตเฉยเลยครับ เวลานอกครั้งแรกก็เลยกลายเป็นของนนทบุรีอีกแล้ว ในเซตที่อาจจะเป็นเซตสุดท้ายครับ
วันนี้ธนาพรทีสุกะนะครับ ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับของนครนนทบุรีก็ วันนี้ได้พัก หลังจากที่เมื่อนัดที่แล้วนะครับกับนครราชสีมานี่ ต้องทำงานหนักมาก
ครับ
หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าวอลเลย์บอลอาชีพนี่มีเงินรางวัลหรือเปล่านะครับมีนะครับ เงินรางวัล ที่แข่งขันกันตลอดทั้งฤดูกาลนี่ทั้งทีมชายทีมหญิงนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นทีมชายนะครับจะได้ไปทีมละหนึ่งล้านบาทครับถ้าชนะเลิศครับทีมหญิงก็หนึ่งล้านบาทจริงๆน่าจะเป็นสิบล้าน
ครับ <laughs>
ถ้าสิบล้านเนี่ยโอ้โหเล่นกันสนุกเลย
เออ จากสิบเท่าตัว
ครับ
คราวนี้ทีมก็จะมีเงินลงทุนมากขึ้น
ครับ อีกหน่อยไม่แน่นะครับอาจจะมีพวกสโมสร ฟุตบอลนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
อืม ครับ
เริ่มไปหันความสนใจมาก ปีหน้าอย่างสโมสร ศรีสะเกษนี่เองก็ ไม่แน่นะครับศรีสะเกษตอนนี้กำลังบูมกีฬามาก
ครับ สู้กับขอนแก่นที่เป็นเมืองใหญ่ทางอีสาน
ครับ ฤดูกาลนี้จริงๆถ้าศรีสะเกษเองก็ตั้งตั้งเป้าตั้งเป้าไว้ว่าจะส่งทั้งทีมชายทีมหญิงนะครับแต่ว่าทีมชายเนี่ยไปตกรอบ โปรเชดันซะก่อนนะครับ
ครับ
ก็เหลือเพียงแค่ทีมหญิงนะครับที่ผ่านเข้ามานะ ปีหน้าอาจจะส่งเสริมกันมากกว่านี้นะครับ ต้องเคาะข้ามมาก่อนนะครับแล้วโดนบอลเร็วเลยครับ <laughs> โอ้โห แม่ตีใส่นิตยาด้วงพิลาครับไม่รู้ไปถูกมือหรือเปล่า สิบเอ็ดต่อแปดครับพรพันเกิดปราดเสิร์ฟ เสิร์ฟลึกมานะครับสีหน้าโพเจริญรับไว้ได้ขึ้นมาตีตรงนี้แต่ว่าก็ยังติดบล็อกครับหัวเสาของนครนนท์ลูกนี้ ยังมี ทางนิตยาครับรับไว้ได้ ยกบอลครับ
บอลมันประชิดติดตัวมากไปหน่อยครับเล่นลำบาก
ครับ
จากที่บล็อกมาเนี่ยครับ แล้ว ไม่รู้จะทำท่าไหนดี
ตัวมันเลยมา <laughs> ลูกนี้ ไหลหลังแต่ว่าเซตเหมือนกับเซตบอลเร็วครับ คือบอลไม่สูง เลยทำให้คนที่ขึ้นไปตีแล้วตีไม่ทันนะครับมันเร็วมาก สิบสามต่อแปด ครับยกขึ้นมาทิปข้ามมาก่อนนะครับยังติดพรพันเกิดปราดเซตมาอ้าวเบิ้ลบอลครับ
พลาดเองอีกแล้วครับ
<laughs> ไม่ใช่ตัวเซตแต่ว่าอยากจะเซต เนี่ยครับ
ลองเปลี่ยนหน้าที่ดูบ้าง
<laughs> ครับ จริงๆวอลเลย์บอลสมัยใหม่นี้บางทีก็เป็นมี co-setter นะครับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ทำคะแนนนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะเซตบอลได้ดีมาช่วยเซตให้
พอทำได้หลากหลายหน้าที่แล้วก็เป็นประโยชน์กับทีมครับคู่แข่งก็จับทางยาก
ครับ ทีนี้ต้องใช้ประเภทนี้นะครับ วันนี้ตีแต่ว่า คือยกสูงนิดนึง ไม่ทันเลยครับ
สมุทรปราการขอเวลานอกครั้งแรกครับ ในเซตที่สาม ฝั่งคู่ต่อสู้นี่นั่งกันสบายเลยครับ
ครับ
อาจจะ ขอเวลานอกเพื่อหยุดโมเมนตัมของคู่แข่งมากกว่าครับ เล่นกันแล้ว
ครับ กติกาแก้วพินครับเสิร์ฟให้นครนนทบุรีบอลแรกรับได้ครับลูกนี้เยี่ยมยอดแต่ว่าจังหวะที่ตีตีไม่ถนัดครับเซตมาและโดนบอลเร็วนะครับ ทำได้สวยครับไครน่า เล่นเหมือนผ่อนๆนะครับนครนนท์ไม่เอาแล้วครับ
ใช่ครับ
หกครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคหรือยังฮะ
แต้มเดียว
ครับ
เหนือกว่าเยอะก็เลยไม่ต้องสอนอะไรแล้วครับ
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะให้พวกที่ยืนรอโอกาสอยู่เนี่ยได้ได้ลงมาสัมผัสเกมบ้าง กติกาแก้วพินนะครับจะเสิร์ฟ กติกาเสิร์ฟมาบอลแรกโอ้โห ต้องแก้แล้วครับวันนี้ต้องฟรีบอลให้ทาง นครนนท์เล่นและโดนตีใส่บล็อกเลยครับครั้งหนึ่งหลุดนิด ล้นครับพลิกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งยังติดครับ
พอเจอบุก ย้ำๆเข้าไปหลายจังหวะนี่ก็ สุดท้ายก็หยุดไม่อยู่ครับ เป็นคาริน่าที่ขึ้นมาทำแต้มอีกแล้ว
กติกาเสิร์ฟลงครับลูกนี้เสิร์ฟสวยมากเลย
โอ้ ลงเยอะเลยครับ
อ้าว อะไรกัน เสิร์ฟเลยครับ <laughs> โอ้โห แม่
กลิ่งลั่น
นะ เอาละครับพรพันธ์เซตมาเล่นบอลเร็วครับขึ้นมาเหมือนกับยันเลยครับวันนี้กดลงไป บอลไปโดนของโดนมือของนิสาชนนะครับ เปลี่ยนครับเอาทิพวรรณลงมานะครับผู้เล่นหมายเลขหนึ่ง ทิพวรรณบุตรอำคานะครับ กติกาแก้พินเสิร์ฟ ขึ้นมาตีโอ้โหไปไหนครับ ผมว่านักกีฬาเนี่ยอาจจะเสียสมาธิเพราะว่าพวกกองเชียร์มากกว่า เสียงมันดังมากครับจริงๆแล้ว
เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ
มาเคาะเนี่ยมันมีแบบ กีฬาที่กำลังเสียสมาธิเนี่ยไม่ได้เลยครับบางทีแบบสมาธิหลุดเลยนักกีฬา
ครับ
ลงมายังช่วยอะไรไม่ได้ครับที่พ <laughs> ทาง ทิพวรรณ เสิร์ฟอยู่คนเดียวครับกติกาแก้วพินไม่รู้จะเสิร์ฟจนปิดแมตช์หรือเปล่าขึ้นมาตีอ้าวไม่ยอมให้ครับ ศรีนาถโพเจริญ บอกหยุดเพียงแค่เท่านี้
มาได้แต้มที่สิบนะครับสมุทรปราการ บางวันนี้เราได้ชมกันจนพระอาทิตย์ตกนะครับ
ครับ
หกโมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งเลยนะครับวันนี้นี่น่าจะหมดจบเร็วหน่อย
ยกขึ้นมาลูกนี้ทำได้สวยมากนะครับ รสดีบุญยืน
ต้องการอีกสามคะแนนนะครับ แล้วก็จะปิดซีซั่นแล้วครับอันดับที่สองของลีก
คาริน่าเคาเซอร์ครับเสิร์ฟมาตรงนี้บอลมา พุ่งมาแล้วก็ฮุกลงเร็วมากครับ ผมไม่งงเลยว่าคนที่มาตีเอาตีกลองตีฉาบตีอะไรเนี่ย เขาไม่หนวกหูตัวเองมั้ง
โฆษณายังขึ้นเลย ว่าแหมหนวกหู ตีตีอะไรแบบนี้
หนวกหูมากๆเลยครับเสียงดังมากๆครับ
เพราะไม่เป็นจังหวะนะครับ
คือถ้าร้องเพลงอะไรกันเนี่ยผมคิดว่าโอเคนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนนะพวกเล่นพวกที่อาจจะไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยลงมาเล่นบ้างนะครับพวก
ครับ
ทางทิพวรรณมณีรัตน์อะไรพวกนี้นะครับ ต้องการอีกสองคะแนน จะชนะครับแมตช์นี้เกิดมาบอลแรก ต้องเคาะข้ามมาเลยครับแล้วจะสวนเร็วหรือเปล่าครับยกขึ้นมาสูงตีเอาทัสครับ ยังรับไว้ได้เซตขึ้นมาหัวเสาเอาครับ ไปโดน สุรสุรีบุญยืนนะครับ บอลออกข้าง
โอ้เสียดายครับ อาจจะอยากปิดแมตช์เร็วครับ อัตราวันลงมาครับ
รัตวันโพจันทร์ มณีรัตน์ครับเสิร์ฟ มณีรัตน์เสิร์ฟมาบอลแรกโอเคเลยครับเซตขึ้นมาเล่นบอลเร็วสวยมากครับแต่ว่าก็ยังรับไม่ได้สวยครับนี่ครั้งหนึ่งหรือเปล่าหัวเสาครับขึ้นมาตี ยังรองได้เยี่ยมนะครับแล้วก็เล่นบอลเร็ว ยังทันครับ <laughs> แต่ว่าโอ้โห
อ้าว
แม่สีนาฏโพเจริญ
พลาดได้ง่ายครับจังหวะสุดท้ายเลยกลายเป็น match point แล้วก็ อันดับสอง point ครับ
ครับอ่า
โอ้โหเปลี่ยนกัน อุตลุดเลย
ครับ เอามาดูนะครับ second place price
ครับ
<laughs> อ้าวแม่เพื่อนไม่ทันเล่นเลยครับโอ้โหปิดเลยครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดครับนครนนทบุรีชนะไปต้องขอโทษเพื่อนเลยบอกโอ้โห
โอ้โห
วันนี้
โอ้
แม่อกกุลบา
ไปหยุดบอลเอาไว้ การันตีอันดับที่สองไปเลยนะครับกับสามแต้มนี้สำหรับ นครนนทบุรีนะครับ ก็มีทั้งหมดสามสิบคะแนนนะครับจากลงการลงแข่งขันทั้งหมดสิบสี่นัดนะครับก็รออยุธยาลงแข่งขันครับแต่ว่าก็ไม่มีผลแล้วครับถึงแม้ว่าอยุธยาจะชนะสามเซตรวดก็เป็นรองในเรื่องของอัตราส่วนเซตแหละครับ
ครับ ก็ทำให้ในตอนนี้นครนนทบุรีนะครับก็ คว้าอันดับสองไปครองนะครับหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วนั้นเป็นแชมป์นะครับขณะที่สมุทรปราการ ของคุณเสถียรสาทองคนนะครับที่เห็นในจอภาพนี่ก็ปีหน้าคงจะต้องไปลุ้นกันใหม่นะครับจากการแข่งขันโปรเชเลนนะครับ วันนี้นครนนทบุรีครับชนะสมุทรปราการไปสามเซตรวดครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดครับแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ดนะครับ